สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาสรุปรายละเอียดเรื่องของเงินพิเศษที่แต่ละรัฐจะได้นะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะได้รับเงินแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ Golden State นะคะ ซึ่งรอบนี้เป็นรอบที่ 2 แล้วก็ได้มีการแจกจ่ายไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา ปกตินะคะจะได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ ระหว่างวันที่ 1 กันยายนถึง 15 ตุลาคมค่ะ ซึ่งจำนวนเงินนะคะก็คือคุณจะได้รับ 600 เหรียญนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณมีลูก คุณจะได้รับเพิ่มอีก 500 เหรียญนะคะ รวมเป็น 1,100 เหรียญค่ะ ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ก็คือคุณจะต้องเสียภาษีในปี 2020 นะคะ และรายได้ไม่เกิน 75,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ และคุณจะต้องอาศัยอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของปีที่คุณเสียภาษีในปี 2020 และปัจจุบันนะคะ คุณก็ยังคงอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวันที่มีการออกชำระเงินอีกด้วยค่ะ และสำหรับคนที่ไม่มีหมายเลขประกันสังคมนะคะ หรือว่า SSN นะคะ ก็คือคุณจะมีการเสียภาษีด้วยหมายเลข ITIN number คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนนี้เช่นกันนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ทำภาษีนะคะ มีเวลายื่นจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ และคนที่อยู่ในรัฐนี้นะคะจำนวน 2 ใน 3 ของประชากรเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากส่วนแบ่งนะคะ ที่เป็นจำนวน 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการจ่ายเงินเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจของ Golden State รอบที่ 2 นี้ค่ะ ส่วนใครที่ได้รับเงินในเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจ Golden State รอบที่ 1 ไปแล้วนะคะ ในรอบนี้ไม่สามารถรับได้อีกนะคะ ไปต่อกันที่รัฐที่ 2 นะคะ ก็คือรัฐโคโลราโดนะคะ ผู้ว่าการรัฐได้มีการออกคำสั่งมาเมื่อปลายปีที่แล้ว โดยที่จะให้เป็นจำนวนเงิน 375 เหรียญนะคะ ซึ่งเขาได้บอกว่าคนที่ได้รับเงินช่วยเหลือคนว่างงานหรือว่าเงิน UI อย่างน้อย 1 ครั้งเนี่ยตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 24 ตุลาคม 2020 คุณจะได้ 375 เหรียญ แต่สำหรับคนที่มีรายได้มากนะคะ แล้วก็ได้รับเงิน UI เนี่ยมากกว่า 500 เหรียญเนี่ยต่ออาทิตย์นะคะ ในช่วงของวันที่ 15 มีนาถึง 24 ตุลาเนี่ย คุณก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ค่ะ ประชากรในรัฐนี้นะคะ เขาก็ได้บอกว่ามีจำนวน 435,000 คนนะคะ จะได้รับเงินจัดสรรจากกองทุนของรัฐที่มีมากกว่า 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยที่เงินส่วนนี้เนี่ยมีการโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็เริ่มจ่ายไปตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว มาถึงรัฐที่ 3 นะคะ เป็นรัฐแมริแลนด์ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เขาได้มีการลงนามกฎหมายที่ชื่อว่า Relief Act นะคะ ซึ่งมีงบประมาณ 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในปี 2564 นี้ สำหรับรายละเอียดในรัฐนี้นะคะ ก็คือคนที่ทำ Earned Income Tax Credit ก็จะได้รับเงิน 500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อ 1 ครอบครัว แล้วก็ 300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อคนโสด โดยที่จะเป็นการจ่ายเงินแบบรอบเดียวนะคะ งบประมาณของรัฐนี้นะคะ อยู่ที่ 175 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็คาดว่าประชาชนในรัฐนี้นะคะจำนวน 425,000 คนเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับผลประโยชน์ ส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนเงินที่ได้รับการแจกจ่ายกันออกไปนะคะ ก็ได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายน นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีการช่วยลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ว่างงานนะคะ แล้วก็มีการขยายเวลาการจ่ายภาษีแก่ธุรกิจ แล้วก็องค์กรขนาดเล็กอีกด้วยค่ะ มาถึงรัฐที่ 4 นะคะ ก็คือรัฐนิวเม็กซิโกค่ะ รัฐนี้นะคะมีการประกาศจาก SSD นะคะ แผนกการบริการประชากรของนิวเม็กซิโกร่วมกับกรมสรรพากรนะคะ ซึ่งได้ประกาศไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่อยู่อาศัยที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินโดยตรงของรัฐบาลกลางนะคะจำนวน 1,400 เหรียญหรือว่าเงินในรอบที่ผ่านมาเนี่ยรวมทั้งผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีงบประมาณของรัฐนิวเม็กซิโกเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ จะให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า 4,631 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยจะให้เป็นจำนวนเงิน 750 เหรียญนะคะ และก็เป็นการจ่ายครั้งเดียว ข้อกำหนดนะคะก็คือคุณจะต้องอาศัยอยู่นิวเม็กซิโกแล้วก็มีหมายเลขประกันสังคมนะคะ โดยจะต้องมีการสมัครผ่านทาง portal ออนไลน์ค่ะสำหรับรัฐนิวเม็กซิโกนะคะ เขาได้บอกว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการชำระเงินนะคะ สามารถที่จะติดต่อไปที่เบอร์โทร 866-285-2996 ได้นะคะ โดยที่เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครั้งหนึ่งนะคะ เป็นลิงก์ของเว็บไซต์เขาค่ะ เราไปต่อกันที่รัฐที่ 5 นะคะ ก็คือรัฐฟลอริดาค่ะ รัฐนี้นะคะเขาจะให้เงินเป็นโบนัสนะคะ 1,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยมีการจัดสรรเงินทุน 208 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในแผน American Rescue Plan โดยจะให้กับผู้ที่ทำงานด่านหน้านะคะ ในช่วงของโรคระบาดโควิด -19 ค่ะ และก็จะให้จำนวน 200,000 คนแรกนะคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ครูด้วยนะคะ จะได้รับ 1,000 เหรียญค่ะ ส่วนอีก 3 รัฐสุดท้ายนะคะ ก็คือรัฐจอร์เจีย มิชิแกน แล้วก็เทนเนสซีนะคะ ก็มีโครงการเช่นเดียวกันกับฟลอริดานะคะ โดยจะจ่ายให้เป็นเงินโบนัส 1,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐทั่วทั้งรัฐนะคะ ให้กับพนักงานกว่า 230,000 คนค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าจะครอบคลุมครูแล้วก็พนักงานทุกคนที่เป็นผู้ช่วยผู้ดูแล คนขับรถบัส พนักงานที่อยู่ในโรงอาหาร แล้วก็ถ้าหากว่าคนที่ทำงาน full time นะคะจะได้รับ 1,000 เหรียญ คนที่ทำงาน part time จะได้รับ 500 เหรียญค่ะ สำหรับรัฐจอร์เจียนะคะเขาก็ได้มีการประกาศไปเมื่อเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งเป็นรัฐแรกๆที่เริ่มมีการจ่ายโบนัสค่ะ ส่วนรัฐเทนเนสซีนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาบอกว่าจะมีการขึ้นเงินเดือนให้กับครู 2% นะคะ โดยแผนนี้เนี่ยได้ถูกยกเลิกไป แล้วก็ทดแทนด้วยเงินโบนัส 1,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่เป็น full time แล้วก็ 500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐที่เป็น part time เช่นเดียวกันกับฟลอริดาค่ะ มาถึงรัฐนิวยอร์กกันบ้างนะคะ รัฐนิวยอร์กเนี่ยเป็นโครงการที่ทางรัฐเนี่ยเขาได้ออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เราได้เคยเสนอข่าวไปแล้วในช่วงแรกๆที่รัฐเขาได้ออกมาตรการช่วยเหลือนี้ออกมา ในรายละเอียดนะคะเขาก็ได้บอกว่าสามารถที่จะสมัครได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วก็ไม่แน่ใจว่ายังสมัครได้อยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ซึ่งทางการนะคะเขาก็ได้มีการเปิดรับสมัคร แล้วก็เขาได้บอกว่ากลุ่มประชากรเนี่ยเขาได้แบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่จะต้องมีคุณสมบัติที่จะได้รับเงิน 15,600 เหรียญนะคะ โดยกลุ่มที่2เนี่ยถ้าหากว่ามีคุณสมบัติไม่ครบนะคะ ตามกลุ่มที่1ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์รับเงินได้เหมือนกัน แต่ว่าจะได้รับในส่วนของ 3,200 เหรียญค่ะ แล้วก็เป็นการจ่ายรอบเดียวนะคะสำหรับคนที่ตกงานตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2020 นะคะ จนถึงวันที่ 1 เมษายน 2021 ค่ะ ซึ่งในโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่สำหรับคนที่เป็นโรบินฮูดนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ผิดกฎหมาย แล้วก็ในใบสมัครเนี่ยก็จะมีคำถามนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ถามเกี่ยวกับสถานะของคุณค่ะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องอาศัยอยู่ในรัฐนิวยอร์กนะคะ โดยจะต้องมีหลักฐานว่าคุณเนี่ยได้อาศัยอยู่ในนิวยอร์กก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2020 และก็อีกข้อหนึ่งนะคะ คือสถานะของคุณเนี่ยคุณจะต้องสูญเสียรายได้นะคะ จากสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 หลังเดือนกุมภาพันธ์ 2020 นะคะ พูดง่ายๆก็คือคุณจะต้องตกงานหรือว่าคุณอาจจะป่วยจากการติดโควิดตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะ แล้วก็คุณไม่สามารถที่จะรับเงินเยียวยาของคนตกงานหรือว่าเงิน UI นะคะ รายได้เนี่ยคุณจะต้องมีต่ำกว่า 26,208 เหรียญนะคะ ในช่วง 1 ปีก่อนเดือนเมษายน 2021 ค่ะ ส่วนรายละเอียดของหลักฐานนะคะคร่าวๆก็คือคุณจะต้องมีหลักฐานการเสียภาษี แล้วก็มีจดหมายจากนายจ้างนะคะ ที่เขาต้องยืนยัน แล้วก็ระบุวันเวลาในการเลิกจ้างกับคุณ แล้วก็ยืนยันว่าคุณเคยทำงานกับเขาด้วย ส่วนเรื่องของในกลุ่มที่2นะคะก็คือถ้าหากว่าคุณไม่ผ่านในกลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มที่2เนี่ยคุณจะต้องมีใบขับขี่ของรัฐนะคะแล้วก็มีพาสปอร์ตในประเทศของตัวเองที่คุณมานะคะแล้วก็มีใบแต่งงานใบหย่าหรือว่าใบอะไรก็ได้นะคะที่เป็นใบรับรองแล้วก็ระบุความเป็นตัวตนของคุณค่ะมาถึงรัฐสุดท้ายนะคะก็คือรัฐเท็กซัสค่ะรัฐนี้นะคะส่วนใหญ่จะอยู่ทาง North Texas นะคะจะได้รับเงินเดือนขึ้นแล้วก็โบนัสนะคะโดยเริ่มต้นปีการศึกษาปีหน้าค่ะ ซึ่งก็มีฟอร์ตเวิร์ธนะคะแล้วก็อาร์ลิงตันแมนฟิลด์และเดนตันค่ะสำหรับคณะกรรมการครูในโรงเรียนของฟอร์ตเวิร์ธแล้วก็อาร์ลิงตันนะคะจะมีการขึ้นเงินเดือนครู 4% แล้วก็ที่เดนตันแล้วก็แมนฟิลด์นะคะจะขึ้นให้ 2% ค่ะ ส่วนพนักงานของเมืองเดนตันนะคะจะได้รับเงินโบนัส500เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็ที่โรงเรียนในดัลลัสนะคะก็จะอยู่ในช่วงของการอนุมัติถ้าหากว่าผ่านนะคะจะได้รับเพิ่ม 2.5% ค่ะ ส่วนพนักงานที่จะกลับไปทำงานในเมืองของเออร์วิงนะคะจะได้รับ 2,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีแผนอนุมัติเงินเดือนครูที่เมืองอาไกรนะคะแล้วก็ริชาร์ดสันและลูสวิลล์ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดของเงินโบนัสพิเศษนะคะที่แต่ละรัฐได้ไป และข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะคะซึ่งถ้าหากว่ามีการอัปเดตเพิ่มขึ้นหรือว่าเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆของรัฐอื่นนะคะทางเราจะหามาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนเนี่ยอาจจะไม่ได้อัปเดตข้อมูลนะคะเนื่องจากว่าขออนุญาตไปขนของย้ายบ้านก่อนนะคะในช่วงนี้สิ้นเดือนละค่ะแล้วก็เราจะมาเจอกันอีกทีนะคะในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ